สัมผัสแรกที่ได้กินเป็นไง
กรอบนอก
นุ่ม
ไม่มีนะ
ไส้อั่วเจ้า
น่ากินมาก กะหล่ำปี
จ้างลูก1 ล้านบาทจากกรุงเทพมาบางแสนเพื่อมากินจิ๊นทอดป้าตือเริ่มค่ะ กินน้ำปลา
อุ้ยแต่ว่าเป็นน้ำปลายี่ห้อเนี่ยเขาอร่อยนะ จริงๆแล้วหาซื้อไม่ค่อยได้ด้วยจริงๆอร่อยกินกับอะไรก็อร่อยนะคุณเนี่ย Dinosaur egg or crocodile เหมือนต้มกินที่บ้านเลย เหมือนต้มกินเองที่บ้านเลยแบบนี้แหละ
ไม่
ทีเด็ดเลยนะคุณผู้ชมอันเนี้ยบอกเลย
กินได้ลูก2 ล้าน
อร่อย ข้างนอกมันเป็นความกรอบค่ะแล้วก็มีความแบบเค็มๆกินกับข้าวเหนียวคือเข้ากันมาก
ค่ะ
และที่สำคัญด้านในนะคุณผู้ชมด้านในเนี่ยโอ้โห
เป็นยังไงคะ
แข็งเหมือนข้างนอกเลย เหมือนที่บ้าน อ้าว
<laughs> ลูก
ปัน น้ำตาจะไหลเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เรื่องของสมัยก่อนอ่ะ เวลาหนูไปชะอำใช่ไหม เดี๋ยวเพิ่ง
เหมือนรสมือแม่เลยเหรอ
แม่ใคร
<laughs>
มากินกันเยอะๆนะคะใกล้ๆมากใกล้ๆมอบูนี่เพิ่งมาเลยเพราะมาจากกรุงเทพ
ถูก
แล้วก็ มาเที่ยวนี่ด้วยมอบูเนี่ย
ไม่ใช่พูดใหม่พูดใหม่มาเพราะ
เขาเรียกมาจัดน้ำ เงิน
<laughs>
ขาดอันนี้ไม่ได้นะ
ถูกอะไรคะเรียกว่าอะไรคะ
กะหล่ำปีเนี่ย
<laughs> น้ำพริกหนุ่มลูก
โอ้สวัสดีครับ
<laughs> เป็นหนุ่มเลยโอ้โห
โอ้ เผ็ดไม่มากเหมาะกับเป็นแบบ
ค่ะ
คนแบบ ไม่ค่อยทานเผ็ดแบบเรา
ลูกคุณ
ปกติไม่ทานเผ็ดอยู่แล้ว
อืม
แต่อีฝนนะทานเผ็ดเห็นปะล่ะ
อืม
เผ็ดดีกรี
<laughs>
งานเนี่ยเลยไม่ เอ้ย
อืม <laughs>
ปัน จิมพ่อป้าตือต้องสั่งอยู่แล้วอันเนี้ย
ถูกเรียกว่า
ปลาทูแม่กองอ่าวไทยแม่กองแท้เพราะหน้างอด้วย เก็บตังค์เลยค่ะ
ให้รีวิวหน่อยสิ
นี่ยังไม่รีวิวก่อนเนี้ย
<laughs> ไส้อั่วเจ้า
น่ากินมาก กะหล่ำปี
<laughs> น้ำออกหูดัง <laughs> ไส้อั่วของเราเป็นสะกดด้วยคำว่าสระไอ สอคอสลา
ตอปะตักกะลันออัวอัวอัวไม่เอกอัวตอปะตักกะลัน
เราตกภาษาไทยอะ
แม่น้ำแบบมั้งอีฝนมีข่าวดีบอกแม่ตื่น แม่ตื่นแล้ว ข่าวดีมาบอกแม่ตื่นรักน้ำตา
ว่า <laughs> สำลักน้ำอะ
อันนี้หมูเลยนะ
หมูยอ
อ๋อที่เขากำลังฮิตกันใช่ไหมที่บอกเล่นยอยคืออันนี้เหรอ
ใช่ <laughs> ใช่ปะไม่ใช่
ฮะ
คนละยอส
อ๋อเหรอ
สัมผัสแรกที่ได้กินเป็นไง
กรอบนอก
นุ่ม
ไม่มีนะ รสชาติดีหอมกรอบอร่อยนุ่มเผ็ดขมจืดหวาน ครบรส
3 ล้าน
ตัวนี้เป็นการทานปลาร้าครั้งแรกเลยนะ เป็นการทานปลาร้าครั้งแรกเลยอ่ะ
ทำไมคุณมีการบีบข้าวเหนียว
อัดแน่นอัดแน่นให้มันควบแน่นไม่งั้นมันจะเละไง
คุณเขาจับได้นะ เขาจับได้ว่า
ซูชิ
ซูชิ
แม่หยุดขำดิ รีวิวอาหารแล้วจะติดเล่น
โอ๊ย ต้องการหายใจอ่ะเดี๋ยวกัน
โอ้ยฝนแม่ตื่น เหมือนทั่วไปเลย
เป็นยังไงบ้างลูกวันนี้มากินข้าวกับแม่
อุ้ยอร่อยมากค่ะคุณแม่
อร่อย
รสชาติดีมากเลยอาหารร้านแม่นี่ไม่เสียแรงที่ขับรถมาค่ะ
จาก
กรุงเทพค่ะหนูเป็นคนกรุงเทพ
อันจินทอดป้าตือสาขา
ขอนแก่นค่ะ
บางแส
อ๋อ
น
บางแสนค่ะมี3สาขานะคะที่กรุงเทพบางแสนแล้วก็ที่สำคัญขอนแก่นนั่นเองค่ะคุณพี่ค่ะเรียกได้ว่าใกล้
และสาขานี้คือสาขา
กรุงเทพค่ะ